สวัสดีครับ ผมโค้ชเป้ง พบกับ FIT4U สุขภาพดี เรื่องง่ายๆทำได้ทุกวันสำหรับผู้สูงอายุหลาย ๆ ท่านที่มีปัญหาอาการข้อไหล่ติด วันนี้ผมมีท่าบริหารแก้อาการมาฝากกัน พร้อมกันแล้วไปพบกับน้องวาวได้เลยครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตท่าบริหารแก้อาการไหล่ติดค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้จะมีเพียงผ้าขนหนูผืนแบบนี้นะคะ เลือกที่มีความยาวพอเหมาะนะคะ เริ่มจากจับนะคะโดยให้แขนซ้ายตึง แขนขวางอแบบนี้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกหมุนแขนไปด้านหลังค่ะ และหมุนแขนกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งโดยที่ให้แขนซ้ายตึงแขนขวางอนะคะ สลับมาทำด้านขวาบ้างนะคะ จับผ้าให้มั่นนะคะ หายใจออก หมุนแขนไปด้านหลัง หายใจเข้าและหายใจออกอีกครั้งหนึ่งหมุนกลับมาด้านหน้าค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำสองข้างพร้อมๆกันนะคะ จับปลายผ้าทั้งสองปลายให้มั่นนะคะ หายใจออกหมุนแขนไปด้านหลัง และหายใจออกอีกครั้งหนึ่งกลับมาที่ด้านหน้าค่ะ ค่ะและนั่นคือท่าบริหารแก้อาการไหล่ติดค่ะ
อย่าลืมชวนผู้สูงอายุมาทำกันนะครับ อย่างน้อยวันละ3รอบ รอบละ20 ครั้ง
ค่ะเพราะสุขภาพดีเรื่องง่ายๆทำได้ทุกวันค่ะ